เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา ตอนนี้เดือนสิงหา มื้อนี้วันที่ 15 มื้อเลขออก มื้อวานวันที่ 14 บางคนลบแอปดิจิตอล ลงทะเบียนก็บ่ทันแล้วอยู่ ลบถิ่มไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2567 ครับพี่น้อง บ่แม่นคลิปเก่าเด้อนี่ ได้แมงจีนูนมานะครับ ตัวนี้แมงจีนูนเอาไปอัดฟรีซ เดี๋ยวสิพามาตำแมงจีนูนนะครับ ใส่บักม่วงนะครับ กินกับผักหลายๆ อย่างเลยนะครับ นี่เลยนะครับ มีไข่ต้มพร้อมนะครับ เราก็ลวกหน่อข่า ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ใบบักกอกนำ ไปเริ่มลงมือกันเลยครับ เดี๋ยวผมสิเอามาคั่วก่อนครับ นี่เลย บ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 15 อีหลีนะครับ 15 สิงหาคม 2567 เมื่อวานวันที่ 14 แม่นบ่ครับ หลายๆ คนใจสลายกันแล้ว แอปดิจิตอลเงิน 10,000 หายบ่น้อบาดนี้ มานะครับ หายบ่หายก็ซ่างมันเถาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง เอ้า ผมคั่วใส่ตั้งแต่เกลือนี่แหละครับ เดี๋ยวคั่วให้สุกแล้วก็สิเอาไปตำ ตำใส่บักม่วงได้เนาะครับพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ ตัวนี้ผมเอาอัดฟรีซไว้ นี่เลยนะครับ ผมเอาอัดฟรีซไว้คือจั่งเอาให้เบิ่งเมื่อวานนี่แหละ กินแกงหน่อไม้ บัดห่านี่ก็เอามาล้างนะครับ คั่วก่อนครับ คั่วให้สุก เดี๋ยวสิเอาไปตำ เงิน 10,000 หายไปกับตาเลย <laughs> ผู้ใดกำลังลงดิจิตอลอยู่นะครับ เอ้า มื้ออื่นก็เลขออกแล้วละ เพื่อถืกรางวัลที่ 1 เนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เป็นเศรษฐีรายใหม่ได้เนาะครับเนาะ มากลับมาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ผมว่าได้การแล้วล่ะ เอ้า ปิดแก๊สเลยครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน นี่เลยนะครับพี่น้อง แมงจีนูนครับ แมงจีนูน ไป เอาไปตำใส่บักม่วงกันครับ บ่ตำเบิดดอกครับ ผมสิเอาไปกินอันนี้นำ เอา ตำซ้ำนี่ล่ะ แล้วก็บักพริกครับ ใส่ลงไปเลย อ่ะ พอตำละเอียดแล้วก็สิใส่บักม่วงลงไปเลยครับ มีบักม่วง มีหอมแดงนะครับ ผักหอมเปรย์ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลาแดก บ่ต้องใส่หลายนะครับ น้ำปลาแดก เพราะว่าตอนคั่วเฮาใส่เกลือลงไปแล้วเนาะครับ ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปครับ อ่ะ ยั่วให้เข้ากันอีกรอบ เอา เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ครับพี่น้อง เมนูตำแมงจีนูนใส่บักม่วง ไปแซ่บๆ นำกันบัดนี้ครับ แล้วเราก็เทลงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละครับ แบบกินเมนูแบบ <laughs> นอกฤดูกาล มันมากินนอกฤดูกาลเนาะนะครับ มันเบิดยามแมงจีนูนไปแล้วได้ครับพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตลงมือเลยได้บัดนี้ครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อบัดนี้ ตำป่นจีนูน ตำจีนูนใส่บักม่วง นี่เลยครับ รสชาติยังคือเก่า ดอกกระเจียว ได้ทั้งแบบสดทั้งแบบนึ่งมาครับ ครับ แบบเป็นโตบ่ทันได้ตำก็มีครับ คือส่งแดดไล่เนาะมื้อนี้ ปลากิน รสชาตินี่ยังคือเก่าเลยครับพี่น้อง ยังมีความหอม หอม หอมแมงจีนูนคือเก่า <laughs> หน่อข่านี่ครับ เข้ากันแฮง แดดส่องเต็มๆ เลยครับ มาครับ มาอีกรอบ กลางเวทีใหม่ครับ เมื่อกี้แดดส่อง คือยังส่งคือครึมๆ มาเช้าเนี่ย ผมก็เลยบ่เอาแนวขึ้นบัง แมงจีนูนนี่ได้ขึ้นมาตั้งแต่ผมกลับบ้านสงกรานต์นะครับ <coughs> ผมก็เอามาอัดฟรีซไว้ แกะปีกแกะเล็บนะครับ แล้วก็เอามาคั่ว แล้วก็อัดฟรีซไว้นะครับ เวลากินผมก็เอามาอุ่นแบบนี้แหละ แล้วก็เอามาตำ ตัวนี้เพิ่งเคยลองเฮ็ดนะครับ ก็คือว่ารสชาตินะครับ แล้วก็ความหอมของแมงจีนูนนะยังคือเก่าเลยนะครับ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา ตอนนี้เดือนสิงหา มื้อนี้วันที่ 15 มื้อเลขออก วันที่ 14 บางคนลบแอปดิจิตอล ลงทะเบียนก็บ่ทันแล้วอยู่ ลบถิ่มไปแล้ว <laughs> สร้างสอนเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานคือเก่า ผู้ใดได้เป็นก็เฮ็ดงานคือเก่า แซ่บ ดอกสนจะกรอบ ดอกกระเจียว กรอบแฮง <coughs> ทรงคือฝนสิมาแล้วบาดครับ ก่อนหน้านี้แดดออก ฝนมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ผมนั่งอยู่ข้างบ้าน เอาเบิ่ง แฮงปานใด ให้มันหยดลงมานี่ก่อน มันสิลุก เอาบ่อิ่มก่อน ข้างบนผมมุงผ้าสแลน แต่ว่ามีลงมาอยู่ครับ เบิ่ง ให้เบิ่งครับ ฝนตก เอาส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว